ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของขิมนะคะ วันนี้ขิมจะมาทำคลิป recap หนึ่งปีที่ขิมได้เข้ามาเป็นนิสิตจุฬา นิสิตอักษรจุฬาเนี่ย ว่าขิมอะมีชีวิตแบบไหนบ้าง ทำกิจกรรมอะไรบ้าง สังคมเป็นยังไงบ้าง การเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ feel แบบว่า เออ นั่งเมาส์มอย แล้วก็เก็บเป็นไดอารี่ส่วนตัวของขิมด้วยนะคะว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาขิมเจออะไรมาบ้างเนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ขิมอะเคยทำคลิปแนวๆนี้แล้วที่เป็น recap สาม ปีในรั้วเตรียมอุดมศึกษาว่าชีวิตในเตรียมของขิมเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครอยากที่จะตามไปดูก็สามารถดูได้เลยอยู่ในช่องของขิม เดี๋ยวขิมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ก็พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เย้
กิจกรรมแรกที่เราเข้าร่วมนั่นก็คือเอ่อ ซี ยู First Date ค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ได้รู้จักกับคณะ แล้วก็รู้จักกับจุฬามากยิ่งขึ้น ในงานเนี่ยก็แบบรุ่นเรานะก็มีแบบรุ่นพี่มาคอยเต้นสันทนาการให้ มีแบบพี่ๆเขามาพาเล่นเกมมาแนะนำตัวกิจกรรมในคณะกิจกรรมในมหาลัยต่างๆเนาะ แต่ว่าเราอ่ะอยู่ ซี ยู First Date ได้แค่ครึ่งวัน เพราะว่าวันนั้นพอดีมันตรงกับงานพรอมของโรงเรียน แล้วเราอ่ะเป็นทีมงานงานพรอมด้วยใช่ปะเราก็เลยต้องรีบออกจากจุฬาแบบตั้งแต่ครึ่งเช้าแล้วก็ไปเตรียมตัวเตรียมใจ <laughs> เตรียมงานที่โรงแรม เพราะว่าเออมีงานพรอมต่อตอนเย็นเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปงานพรอมของเราเนี่ยเรามี vlog ด้วยนะ เราทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปดูกันนะคะ ต่อมาก็คือวันปฐมนิเทศคณะอักษร วันนี้เนี่ยก็เป็นวันแรกที่ทำให้เราได้ไปรู้จักกับอาจารย์ที่ปรึกษาของเรา แล้วก็ไปรู้จักกับเพื่อนที่คณะอักษรมากขึ้น แล้วก็มีรุ่นพี่มาสอนวิธีการลงทะเบียนเรียนค่ะ กิจกรรมถัดมานั่นก็คือ งานรับเพื่อนก้าวใหม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่างานรับน้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นงานรับเพื่อนก้าวใหม่แล้ว โดยงานนี้ก็จะเป็นงานเหมือนกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อต้อนรับนิสิตใหม่ของทั้งจุฬาเลย ก็ในปีเราเนี่ยจัดทั้งหมด สาม วันด้วยกัน วันแรกก็คือจะให้เราเนี่ยไปอยู่บ้านรับเพื่อน แล้วก็มีเล่นเกม เล่นสันทนาการ ส่วนตอนเย็นเนี่ยเราก็เออไปดู ดนตรีในสวนกับเพื่อนๆที่สวนร้อยปีจุฬาด้วย ส่วนวันที่สองเป็นวันเอ่อ Freshman Night ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตใหญ่เลยที่ก็จะเชิญชวนศิลปินต่างๆมาเยอะแยะมากมาย อย่างปีเราก็มีทั้ง Pixie แบม สแตม แล้วก็เกสโนวา พูดเลยว่าสนุกมาก เพราะว่าเป็น feel แบบได้ไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนอะ แบบตอนนั้นคือกระโดดกอดคอกันร้องเพลงมันมาก ส่วนวันที่สามก็กลับไปทำกิจกรรมที่บ้านรับเพื่อนเหมือนเดิม วันนี้พูดเลยว่าสนุกมากเพราะว่ามีแบ่งกลุ่มเล่นเกมเป็นฐานๆ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยมีกิจกรรมบายสีด้วย แล้วในบ้านเราเนี่ยตอนกลางคืนก็ยังมีจัดคอนเสิร์ตให้กับนิสิตปีหนึ่งอีก โอ้โห ก็คือพูดเลยว่าสามวันนี้มีแต่คอนเสิร์ต ดนตรีสดอิ่มสุดๆค่ะ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก่อนเปิดเทอมนั่นก็คือ งานแรกพบอักษรหรือว่า Arts First Meet ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นคล้ายๆ First Date เลยแต่ว่าจะจัดแค่เฉพาะอักษรเท่านั้น อย่างปีเราเนี่ยก็มีธีมด้วยนะ ก็คือธีม Arts เก้าสิบ ซึ่งพูดเลยว่าทุกคนก็คือแต่งตัวตามธีมมากเวอร์ ย้อนยุคกันมากเวอร์ อย่างเราก็คือหาชุดหลายวันมาก ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่มาแนะนำคณะ แนะนำกิจกรรมในคณะแบบเจาะลึกมากขึ้น แล้วก็มีแนะนำชมรมต่างๆในคณะอักษร แล้วก็ต่อด้วยสันทนาการจากรุ่นพี่ ซึ่งพูดเลยว่าใครที่บอกว่าเด็กอักษรมีแต่เด็กแบบ เอ้ยเด็ก nerd nerd ติ่มติ่มตั้งใจเรียน ก็คือดูจากคลิปแล้วทุกคนก็ประเมินเอาเองเลยว่ามันสุดแค่ไหนนะคะ <laughs> แล้วก็ปิดท้ายวันด้วยการโชว์จากชมรม Arts Band ค่ะ ก็คือพูดเลยว่าดนตรีสดอีกแล้ว คอนเสิร์ตอีกแล้ว มันแค่ไหน ให้ดูหน้าพวกเราค่ะ สุดๆ จนต้องดมแอมโมเนียเลยค่ะ <laughs> หลังจากจบกิจกรรมต่างๆไปแล้วก็เปิดเทอมค่ะ เปิดเทอมปีหนึ่งของเราคือ โอ้โห เราต้องปรับตัวเยอะมาก เพราะว่าการเรียนในสมัยมหาลัยกับสมัยมัธยมเนี่ยมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย คือเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองขึ้นเยอะมากๆ เพราะว่าเราต้องลงทะเบียนเรียนเอง ต้องเดินไปเข้าห้องเรียนเรียนเอง แล้วแบบ โอ้โห การเรียนวิธีการสอนของอาจารย์ก็คือไม่เหมือนกับที่เคยเรียนสมัยมัธยมมากเวอร์ ช่วงแรกก็แบบ เออ แอบปรับตัวยากนิดนึง แต่ว่า เออ พอเรียนไปได้เรื่อยๆ เราก็คุ้นชินกับระบบมากขึ้น แล้วสุดท้ายมันก็แบบ เออ ปรับตัวได้เองค่ะ
แล้วช่วงแรกเนี่ยก็คือพูดเลยว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งมากเนาะเปิดเทอมใหม่ชีวิตใหม่สังคมใหม่ แบบช่วงนั้นก็คือเลิกเรียนก็คือตะลุยกินร้านเด็ดร้านดังแถวๆสาม ย่านมากเวอร์
แต่เปิดเทอมแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะ อย่างของเราอ่ะพอเปิดเทอมไปก็ยังมีเล่นกิจกรรมสายรหัสกับรุ่นพี่ที่คณะอักษร แล้วก็มีเล่นกิจกรรมจับ buddy ที่บ้านรับเพื่อนด้วย
ก็คือพูดได้เลยว่าช่วงนั้นนี่ก็คือกินดีอยู่ดีมากเวอร์ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีขนมจากพี่รหัสแล้วก็จะมีขนมจาก buddy บ้านรับเพื่อนที่จะส่งตรงมาถึงเรา โอ้โห พูดเลยว่าอิ่มตัวแตกกันไปสุดๆ
พอเปิดเทอมมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วง Freshie Game นั่นเอง ซึ่งเอ่องาน Freshie Game เนี่ย ขิมก็ได้รับหน้าที่ทั้งหมด สอง งานด้วยกัน ก็คือเป็น lead ของคณะอักษร แล้วก็เป็นรองประธานพาเหรดของคณะค่ะ ในส่วนของ lead เนี่ย ก็จะมีหน้าที่โชว์ในวันเปิดกีฬา Freshie Game ใช่ไหม ดังนั้นช่วงนั้นขิมก็เลยแบบว่าเลิกเรียนก็ไปซ้อมลีด เสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปซ้อมลีด ช่วงนั้นก็คือพูดเลยว่าเออสนิทกับพี่ลีดแล้วก็เพื่อนลีดเวอร์ เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาช่วยกันคิดท่าช่วยกันซ้อมท่าอะไรแบบเนี้ย เป็นอีกหนึ่งช่วงที่โอ้โหได้ออกกำลังกายเยอะมาก แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆ
แต่ว่าคณะของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีโชว์แต่แค่ลีดนะ ยังมีโชว์ร่วมกับฝ่ายสันทนาการด้วย ก็ต้องขอบคุณทั้งเพื่อนลีดพี่ลีดฝ่ายสันทนาการแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ทำให้โชว์ของคณะเราในวันนั้นเนี่ยออกมาได้ดีมากๆเลย
แล้วก็ใน part ของรองประธานพาเหรดของคณะอักษรเนี่ย ช่วงนั้นก็คือ เอ่อ co กับเพื่อนๆในทีมเพื่อดูแลเรื่องธีม การจัดกระบวนพาเหรด การพากย์ แล้วก็การเปิดรับสมัครคนมาเดินขบวนพาเหรดอะไรเงี้ย
ก็เลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยต้องเออมีประชุมงานบ่อย call งานบ่อยกับเพื่อนๆทีมจัดงานเฟรชชี่ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมในคณะที่เราเข้าร่วมนะคะ นั่นก็คืองานชงโคค่ะ ชงโคเนี่ยก็จะเป็นงานรับเพื่อนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นงานรับเพื่อนของเฉพาะอักษรค่ะ ก็จัดทั้งหมด สาม วัน สอง คืนด้วยกัน โอ้โห แต่แบบเป็น สาม วัน สอง คืนที่กิจกรรมและอีเวนต์เยอะมาก แล้วที่ไฮไลท์ที่สุดที่เราชอบมากๆเลยก็คือ การเข้าพิธีรับตุ้งติ้งค่ะ
ตุ้งติ้งที่ได้รับในงานชงโคเนี่ยก็เป็นเหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์ของคณะเราอะเนาะ ช่วงแรกๆที่ได้รับก็คือแบบโอ๊ยเหอะใส่ไปมอทุกวันเลย
นอกจากงานของคณะแล้วเนี่ย เราก็ยังไปทำงานอื่นด้วยที่เราสนใจ อย่างเช่น การไปเป็น member ของชมรม เอช แคป เอช แคป เนี่ย ก็ย่อมาจาก Harvard College in Asia Program
ก็จะเป็น feel แบบว่าโครงการที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็วัฒนธรรมระหว่างมหาลัยฮาร์วาร์ดที่อเมริกาแล้วก็อีก แปด มหาลัยรอบๆเอเชีย โดยจุฬาเนี่ยก็เป็นตัวแทนมหาลัยจากประเทศไทย
กิจกรรมใหญ่ๆใน เอช แคป ก็จะมี สอง งานด้วยกัน นั่นก็คือ Winter Conference แล้วก็ Spring Conference Winter Conference เนี่ย ก็จะเป็นการส่งตัวแทนจาก เอช แคป Bangkok ไปเข้าร่วม Conference ที่มหาลัย Harvard ที่อเมริกา ส่วน Spring Conference ก็จะสลับกัน รอบนี้ เอช แคป Harvard ก็จะส่งตัวแทนมาที่กรุงเทพ มาดูงานที่จุฬา เราในฐานะสมาชิกของ เอช แคป เราก็จะต้องเป็น host ดูแลเขาตลอดทั้ง week พาเขาไปเที่ยว พาเขาไปกิน พาเขาไปชมวัฒนธรรมไทยต่างๆ
อย่างของปีเราก็พา delegate จาก Harvard เนี่ยไปทั้งวัดพระแก้ว ไปเดินเยาวราช ไปเดินไอคอนสยาม พาไปเรียนต่อยมวย แล้วก็พาไปลองอาหารไทยหลากหลาย เสร็จแล้วก็ยังมีจัดทริปพาเขาไปเที่ยวพัทยา อืมพูดเลยว่าอิ่มหนำสำราญ ทั้งอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องมากๆ เพราะว่า HCAP เลี้ยงดีมาก
แต่ว่าไฮไลท์ของ Spring Conference เนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้ เพราะว่าก็จะมี Academic Session ที่จะเชิญ speaker ที่มีความรู้ มีชื่อเสียง มีประสบการณ์มากมาย มาให้ความรู้กับ delegates จาก Harvard แล้วก็ Member ใน เอช แคป Bangkok ค่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็จะมีบาง conference เนี่ยที่เปิดโอกาสให้กับคนภายนอกเข้ามาฟังได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ว่า เอช แคป อ่ะก็ไม่ได้มีแค่สองกิจกรรมนะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งแบบว่าการจัดปาร์ตี้ช่วงเทศกาลต่างๆ ทั้ง Halloween Party แล้วก็ Christmas Party พูดเลยว่าสนุกมาก เพราะว่าในปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีการนัดแต่งตัวกันเป็นตามธีมต่างๆ แล้วก็มีเล่นเกมเล่นกิจกรรมกัน มีเล่น buddy ด้วย แล้วก็นอกจากนี้บางครั้งเนี่ย เอช แคป ก็จะนัดกันไปกินข้าว นัดกันไป hang out ต่างๆ แล้วก็ล่าสุดเลยมีการนัดกันออกทริปไปต่างจังหวัดด้วย ส่วนหน้าที่ของคิมใน เอช แคป ก็คือเป็น พี อาร์ ค่ะ ก็หน้าที่หลักๆเลยเนี่ยก็คือดูแลโซเชียลมีเดียต่างๆของ เอช แคป ทั้ง ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็มีหน้าที่คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ตัดต่อภาพ ตัดต่อวิดีโอ เก็บ footage อะไรต่างๆพวกนี้
HCAP เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการเป็น freshman ของขิมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแบบโอ้โหขิมได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆจากคลับนี้เยอะมาก ได้เพื่อนใหม่ ได้มิตรภาพดีๆ ได้ความทรงจำดีๆ กลับมาเยอะมาก
แล้วที่สำคัญก็คือคลับนี้เนี่ยเป็นคลับภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาทำงานเวลาเล่นกิจกรรมในคลับเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้เราแบบว่า เออ ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็แอบแอบ spoil ไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวปีการศึกษาถัดไปเนี่ย เอช แคป Bangkok ก็จะเปิดรับสมาชิกใหม่ ใครที่สนใจอยากจะมาเป็น member ของ เอช แคป เนี่ยก็ต้องคอยติดตามช่องทางทางโซเชียลมีเดียของ เอช แคป ไว้เลยนะ รอเลยว่าจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ <coughs> นี่มา spoil แบบสุดๆแล้วนะ พูดถึงฮาโลวีนของ เอช แคป แล้วเนี่ย ก็นึกขึ้นได้ว่าอักษรเองก็จัดงานฮาโลวีนเหมือนกันนะ อย่างปีเราอ่ะวันที่สามสิบเอ็ดตุลา อักษรก็นัดกันแต่งตัวเป็นธีมต่างๆ เพื่อนเราแต่ละคนคือแบบ โอ้โห แต่งตัวกันจัดเต็มมากเวอร์ เราเองก็แต่งตัวเหมือนกัน
แต่ว่าสารภาพว่าก็ก็ก็ยังรู้ไม่รู้เลยตอนนี้ว่าแบบเราแต่งเป็นอะไร ถ้าใครดูภาพแล้วคิดว่ามันเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
จากนั้นไม่นานก็จะเข้าสู่เทศกาลสอบ โอ้โห จำได้เลยว่าสอบ midterm ที่อักษรครั้งแรกคือแบบ
ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเป็นสอบครั้งแรกอะเราก็แบบเออไม่รู้ว่ามันต้องเตรียมตัวยังไง ต้องอ่านหนังสืออะไรยังไง ใช่แล้วแบบยิ่งคณะเราอะก็ต้องอ่านหนังสือเยอะ แล้วแบบเวลาสอบมันก็สอบเป็นข้อเขียนด้วย โอ้โห ช่วงนั้นก็คือพูดเลยว่าฟิตสุดๆเลิกเรียนก็คือไปสิงอยู่ตามสตาร์บัคไปสิงอยู่ตามสามย่านร้านกาแฟแถวๆนั้น แต่ว่าแต่ว่าฟังแบบนี้ก็อาจจะแบบอุ๊ยดูหดหู่จังเลย no no เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่จะต้องอ่านหนังสือ เพราะว่าทุกคนก็ต้องอ่านหนังสือค่ะ ก็คือช่วงใกล้สอบไม่เหงาเลยเพราะว่าร้านกาแฟแถวสามย่านก็คือจะเต็มไปด้วยเด็กจุฬาสุดๆทุกร้าน
พอสอบ final เสร็จแล้วก็ปิดเทอมเป็นปิดเทอมเล็กนะคะ แต่ว่าทางนี้เนี่ยปิดเทอมแล้วก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองว่าง ทางเราก็ไปสมัครค่ายทายาทผู้กำกับไว้ ก็คือไปออกค่ายที่สระบุรี สามวันสองคืน พูดเลยว่าสนุกมากแบบมากๆๆๆๆคือ mission ของค่ายอ่ะก็คือการถ่ายหนังสั้นออกมาหนึ่งเรื่องด้วยกันภายในสามวัน ก็แบบมันเป็นค่ายที่ทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้การเขียนบท การตัดต่อ ได้ลองเล่นละคร ได้ออกกองจริงๆ
คือโชคดีมากๆที่เออทีมของเราอ่ะมีเพื่อนที่เรียนอยู่นิเทศเยอะ เราก็เลยแบบอื้อหือได้เรียนรู้งานจากเพื่อนที่เขามีประสบการณ์จริงๆ เพราะว่าเออเราเรียนอักษรอะไรเงี้ยก็แบบเออไม่ค่อยถนัดด้านนี้ แต่ว่าพอแบบเออมีเพื่อนที่เขาออกกองบ่อยๆ พอได้เห็นคนเก่งๆทำงานแล้วเราก็แบบเออเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้งานแล้วก็ได้มิตรภาพดีแล้วก็ความทรงจำดีๆกลับมา
แล้วก็ที่ชอบมากๆของค่ายนี้ก็คือบรรยากาศดีมากแบบมันแบบโอ้โหธรรมชาติสวยมากแล้วปั่นจักรยานชมวิวแล้วตอนนั้นอากาศตอนนั้นเป็นอากาศช่วงแบบอากาศเย็นอะโอ้โหสบายสุดๆเหมือนได้มาพักผ่อนเลยอะทุกคน พอเปิดเทอมมาได้ไม่นาน เราก็สมัครไปเป็น staff ของงานสานสัมพันธ์อักษรจุฬาแล้วก็ศิลปศาสตร์มท ตอนนั้นเราไปทำหน้าที่ วี อาร์ ก็คือดูแลเรื่องแบบวิทยุสื่อสารอะไรแบบนี้
ก็คือพูดเลยว่าสนุกสนุกมากเพราะว่ามันเป็นแบบเออครั้งแรกที่เราได้ไปมอทอด้วย แบบตอนเช้าเราก็ดูแลเรื่องวิทยุสื่อสารการให้ขายคืนขายอะไรแบบเนี้ย
ในงานก็แบบจะมีแข่งขันกีฬากัน แข่งบอลเล่นเกมกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยโชว์สันทนาการจากทั้งสองมหาลัย พูดเลยว่างานนี้สนุกมาก หลังจากนั้นไม่นานก็มี Open House ของจุฬา รอบนี้เราก็ไปเป็น staff ให้กับคณะเหมือนกัน ครั้งนี้เราไปเป็นฝ่ายสวัสดิการ ก็คือจะดูแลเรื่องน้ำ เรื่องอาหาร เรื่องขนม
นอกจากนี้เราก็ยังเป็นทีมงานในฝ่ายหัวปีหนึ่งด้วย หัวปีก็คือหัวหน้านิสิตในชั้นปีนั้นๆ ก็
ก็จะมีหน้าที่เหมือนเป็นตัวกลางของเพื่อนๆในชั้นปี คอยแจ้งข่าวสารแล้วก็จัดกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยให้กับเพื่อนๆในชั้นปีค่ะ
แล้วก็นอกจากงานในคณะแล้วเนี่ย เราก็ยังไปสมัครไปเป็น staff ของโครงงานอื่นๆด้วย อย่างเช่นเป็น Content Creator ให้กับจุฬา Startup Thailand League ก็จะดูแลเรื่องการคิดคอนเทนต์ การเขียนแคปชั่น แล้วก็ไปเป็น Content Creator ของอบจ.ด้วยค่ะ
แล้วจริงๆตัวเรากับเพื่อนก็ลองส่งเคสธุรกิจไปแข่งเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบลึกนะทุกคน แต่คือมันก็แบบเออสนุกดีเพราะว่าแบบครั้งแรกเนาะที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆดู
ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรายกให้เป็น the best ของเอ่อปี freshman ของเราเลยก็คือการที่ได้เข้าร่วมจุฬามุน หรือ Model United Nation การจัดประชุม ยู เอ็น จำลองที่จุฬา เราอะได้รับบทบาทเป็น delegate ของยูเครน คือแบบเป็นครั้งแรกที่เราเออมางานมุนอะคือมันสนุกมากเลยทุกคน คือต้องคิดแก้ปัญหาหาข้อสรุป blah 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 เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ที่มันกำลังดุเดือดเผ็ดร้อนในโลกตอนนี้
เช่น committee ที่เราอยู่ก็คือเป็นเออเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เราก็ต้องแบบเตรียมข้อมูลหาข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของยูเครนหรือเศรษฐกิจของโลกหรือว่าเออสงครามอะไรเงี้ยมันแบบส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเรามากน้อยแค่ไหน
การเข้าร่วมไปเป็น delegate ของจุฬามุนเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเราชอบมากๆ เพราะว่านอกจากที่เราจะได้พัฒนาทักษะหลาย ๆ ด้านของตัวเองทั้งแบบ public speaking การแก้ปัญหาการเจรจาอย่างสันติวิธีกับเออ delegate จากประเทศอื่น ๆ แล้วเนี่ย
บรรยากาศในนั้นมันยังแบบว่าเออน่ารักคือเราเจอแต่คนแบบน่ารัก friendly แล้วก็เหมือนเจอคนที่ชอบในเรื่องเดียวๆกันอะแล้วเรารู้สึกว่าเออเราได้ make friend กับเพื่อนต่างมอเยอะมาก แล้วก็ได้ความทรงจำดีๆกลับมาเยอะมาก แต่ว่ากิจกรรมปีหนึ่งของเราก็ยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่าเรายังมี ongoing project ที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อในตอนปีสองด้วย
ก็นอกจากเป็น พี อาร์ ของ เอช แคป Bangkok ต่อแล้ว เราก็ยังเป็น พี อาร์ ให้กับโครงการ ดับเบิลยู เอช โอ Simulation Thailand ซึ่งก็จะเป็นโครงการคล้ายๆมุนเลย แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการจำลองประชุมของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็จะมาถกเถียงกันในประเด็นของเรื่องสุขภาพ เรื่อง health ปัญหาต่างๆในโลกอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครทั้ง delegates แล้วก็ observer เลย โอ้โห ทุกคนพูดเลยว่ากิจกรรมนี้ exclusive มาก แล้วก็
ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกทั้งการ research public speaking แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ อย่างสันติวิธีอย่างที่เราบอกไปนะ อยากให้ทุกคนมาจอยกันมากๆ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ตรงหน้าจอเลย แล้วก็จะขึ้นทั้งช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ Who Simulation Thailand ด้วย อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
นี่ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดแบบคร่าวๆที่เราทำใน หนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา ก็คือพูดเลยว่าเป็นปีหนึ่งที่เราสนุกมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันครบเครื่องครบรสสุดๆ แบบทำให้เราอะโตขึ้นเยอะมาก ทั้งเรื่องแบบ ความคิด เรื่องการตัดสินใจ เรื่องประสบการณ์ชีวิตอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ได้พัฒนาทักษะหลายๆด้านของตัวเองด้วย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราได้รับความทรงจำดีๆ แล้วก็มิตรภาพดีๆ จากกิจกรรมต่างๆที่เราทำเยอะมาก แบบถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีแรกในชีวิตมหาลัยที่แบบ อืม เรามองว่ามัน คุ้มค่าสุดๆ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆโอกาส แล้วก็ขอบคุณแบบทุกๆคนที่เลือกเราเห็นอะไรบางอย่างในตัวเรา แล้วก็เลือกเราเข้าไปทำงานหรือว่าเลือกเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็ต้องขอบคุณความหาทำของตัวเองด้วยที่แบบเอออยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น
แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆในอักษรด้วยที่แบบ เออ ช่วยกันแบก ช่วยกันพยุงกันไป <laughs> จนรอดพ้นปีหนึ่งมาได้ เออ คือเพื่อนแต่ละคนที่เราเจอในอักษรอะแบบไม่ได้แข่งกันเรียนเลยอะแบบว่าทุกคนช่วยกันเรียน ช่วยกันแบบทำงานกลุ่ม ช่วยกัน พยุงกันไปจนรอดอะ อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราคิดขึ้นได้ว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆในชีวิตปีหนึ่งของเราก็คือที่อักษรอะเขาไม่บังคับการแต่งตัวแบบไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนิสิตมาเรียนก็ได้ทำให้เราแบบว่าเออได้แต่งตัวตามที่เราอยากแบบ
วันไหนอยากแต่งเป็นอะไรเราก็เออแต่งตามที่เราต้องการ รู้สึกว่าเราสนุกกับการแต่งตัวมาก
แล้วก็พอจบปีหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างรู้จักตัวเองมากขึ้นอีกหนึ่ง step นะแบบทำให้เรารู้ว่าเราชอบแนวไหนเราชอบทำกิจกรรมแบบไหน เราชอบและเราควรจะเดินไปในเส้นทางไหนคือเหมือนเราเห็นเส้นทางชีวิตตัวเองชัดขึ้นมานิดนึงอืมซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มองว่าเป็น อีกหนึ่ง step การเติบโตของเราเย้นี่ก็จะเป็น recap คร่าวๆของการเป็นนิสิตปีหนึ่งในอักษรจุฬา ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตรงนี้ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนไม่มากก็น้อย แต่ว่าก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลที่เราเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเบสจากประสบการณ์และความทรงจำของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ข้อมูลที่ลงลึกแล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามช่องทาง Official ของแต่ละกิจกรรมเลยนะคะใครที่ชอบคลิปแนวๆนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าถ้าใครอยากให้เรามาทำคลิปรูปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวชีวิตเด็กสอนสังคมการเรียน เออปิดเทอมเราทำโปรเจกต์อะไรบ้าง อะไรพวกนี้ก็ใครอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะมาประกาศก็คือเราเพิ่งติดเอกญี่ปุ่นเย่ <laughs> ก็คือหลังจากนี้ก็เลยอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คอนเทนต์เกี่ยวกับเอกญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ขิมด้วยนะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย